แค่ค่าบวชห้าพัน
หนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง ครับผมหนึ่งสองอีกทีนะครับ หนึ่งสอง ครับพร้อมครับหนึ่งสอง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม อารัมมนาธัมมาอัปปมานาธัมมนาธัมมา
ต้องเท่าไหร่นะ
เดี๋ยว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 
ต้อง
มันจะเป็นเรื่องกระบวนยุพุน
<laughs>
เรียนได้ครับผม พอพอแล้วพอแล้ว
เออมากินนี่เด้อ
แล้วก็เออเดี๋ยวตอนทอดผ้าก็ต้อง
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ วิสุงวิสุงราคณาทายา ติสรณีนะสห ปัญจ อายาจามาตาติยัมปิมยังเต
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
ปอมาถ่ายรูปคู่ได้ไหม
ปัญจสิกขาปทานิสิเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทา
ปอมาอยู่เนี่ย อยู่ข้างไปหน่อยก็ถ่ายรูป เอา
สีเลนะนิพุติยันติตัสมา สีลัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรม นิยาธรรมา อนุปาเทนุปา นิยาธรรมา สิกาธรรมาอสังกิเล สังกิเลสิกาธรรมาสเวตากวิลา ธรรมาอเว ปะหาตาปะธรรมาภาวนายปะหาตา ธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวะ มา มากายเย กา ธรรมา สติปฏิโนธรรมาอุปานาธรรมาอนุปานาธรรมาอุปาเทโนธรรมาอเตตาธรรมาอนาคตธรรมาปัญจุปานาธรรมา อาจารตาภยตาธรรมาอาจาตาลมนาธรรมาภยตาลมนาธรรมาอาจาตาภยตาลมนาธรรมาสนิทาสนาสา ธรรมาอนิทัสนาสาปฏิกาธรรมาอนิทัสนาปฏิกาธรรมา เหตุปัจจโยอาลัมมณปัจจย ปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอติปัจจโยนัตถิปัจจ โยวิคตปัจจโย
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะ บังสกุลจีวรานิ จตุปัจจยานิ สะริวารานิ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ บังสกุลจีวร ทั้งหลายด้วย มีนางสาวกิติสุข จันโกม
และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางเรวดีจันโกมล ข้าราชการบำนาญ อดีตนาย ค่ะอันดับแรกก็จะเป็นการบริจาคนะคะปัจจัยเพื่อสาธารณกุศล
หนึ่งสอง อีกทีนะครับหนึ่งสอง คุณพ่อขยับมานิดนึงครับ ครับผมขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง อีกทีนะครับ หนึ่ง
ค่ะขอ กราบนิมนต์นะคะพระครูอดุลปิยธรรมโม สามนะคะ คุณจตุพร ติ้วสุวรรณ คุณวุฒิไกร ณ โพนทอง อดีตผู้จัดการธนาคารกรุงไทย ต่อไปค่ะคุณดารุณีวรวงศาทิตค่ะ คุณอภิวัฒน์นะคะจันโกมล ร้อยตำรวจตรีรณพงษ์มิ่งสิริ ซี อี โอ บริษัทชัยสิริ อีกท่านค่ะคุณอุทิศทิวาสี สมาชิกองค์การบริหารตนส่วนตำบลบ้านแดงค่ะ บริหารหนี้ภาค สิบเอ็ด ธนาคารออมสินค่ะ ค่ะขอตำบลภูเขียว คุณประสิทธิ์เสี่ยมแหลม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงสว่าง คุณวิมลคำผู้อำนวยการ วิชาชีพโรงพยาบาล บ้านฝาง กราบนิมนต์ พระคุณเจ้านะคะ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลค่ะ
อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโม
ช่างรำโยกย้าย เอยชุย ชาย สวยสุด คิด
หนึ่ง สอง ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง ครับ
เสียชีวิตแล้ว ห้า นายสนองจันโกมลเสียชีวิตแล้ว หก นายจันสุขจันโกมล อดีตรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ เจ็ด นายอาทิตย์จันโกมลเสียชีวิตแล้ว แปด นายสวัยจันโกมล อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตูม เก้า นางพันนีสายงาม อดีตพนักงานธนาคารออมสิน สิบ นายนิยมจันโกมลเสียชีวิตแล้ว สิบเอ็ด นายเจริญจันโกมล อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร สิบสอง นายชัยยุทธจันโกมล ผู้จัดการบุญชดาอพาร์ตเมนต์จังหวัดขอนแก่น สิบสาม นายชัยชาญจันโกมล อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ สิบสี่ นางสาวกิติสุขจันโกมล ผู้วายชน สิบห้า นางสาวเกศสิริจันโกมล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ สถานภาพโสด จากโรงเรียนอัมพรไพศาลกรุงเทพมหานคร ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท คุยสนุก ร่าเริงแจ่มใส มีความอ่อนน้อมถ่อมตน สุภาพ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ชอบทำบุญ เป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน จึงเป็นที่รักของญาติ เพื่อนๆและบุคคลทั่วไป และทราบในภายหลังว่าเป็นมะเร็งเต้านม ต่อมาจึงลาออกจากงานที่รัก รวดเร็ว จนถึงระยะสุดท้าย ซึ่งแพทย์ที่รักษา และวินิจฉัยได้บอกว่า อาการยากที่จะเยียวยาเพื่อยื้อชีวิตไว้ได้ คงทำได้เพียงประคับประคองตามอาการเท่านั้น ร่างกายมีทุกคนไปด้วยอาการอันสงบ ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัว ญาติญาติที่เฝ้าอาการ สิริรวมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี หนึ่งเดือน ยี่สิบหก วันค่ะ
ใหญ่สิ้นชีวัน ลับโลก จันโกมลเววะ ร่ำไห้จาบัน ดังเดือนดับลับลาฟ้ามืดมิด ราวดวงจิตหม่นไหม้ใจขื่นขม สดใส เป็นน้องนางผู้ประเสริฐเฉิดไฉไล อยู่ในใจของญาติมิตรนิจนิรันดร์ กิตติสุขเป็นคนดีที่ประเสริฐ มีจิตใจล้ำเลิศดั่งนางสวรรค์ เป็นที่รักของครอบครัวเข้าใจกัน พร้อมฝ่าฟันทำงานด้วยใจรัก และลมไฟ ขอเหล่าเทพเทวา เมตตารับ ดวงวิญญาณ
ท่านสุชีพ เสวกมล ขอเรียนเชิญค่ะ กราบนมัสการนิมนต์พระคุณเจ้าค่ะหนึ่งรูปค่ะ กราบวิมลค่ะพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขึ้น ทอดผ้านะคะทอดผ้าไตร ถวาย เพื่อบังสุกุล นะคะได้พิจารณา ผ้า ต่อไปนะคะก็จะเป็นการขึ้นวางดอกไม้จันทร์ต่อจากท่านประธานนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นคณะสงฆ์นะคะ ก็จะตามด้วยท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ท่านสุภาพสตรีด้านซ้ายมือนะคะ หากมีสิ่งใดนะคะที่ผู้วายชน ได้กระทำการล่วงเกิน ต่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ตาม ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อผู้วายชนด้วย และขอกุศลผลบุญที่นางสาวกิติสุขจันโกมล ได้ปฏิบัติในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ด้วยการบำเพ็ญกุศล ทั้งบริจาคทานทรัพย์สินเงินทอง ได้ทนุ
ครับหนึ่งสอง